สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ สำหรับนะครับซากุระมิกุนะครับสองร่างก็เอาไป ทดสอบนะครับ ก็ใช้งานถือว่าใช้งานดีมากนะครับสำหรับ ทางตัวแจกนะครับที่เขาแจกมานะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเอาเต็มๆนะครับ มันก็จะได้เป็น 9 ดาว max นะครับ เพราะว่ามันแจกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำภารกิจรายวันทำอะไรไปเราก็จะ ได้เต็มๆนะครับนี่ครับ ทำ9ดาวได้นะครับ ก็มาดู skill แรกนะครับ skill แรกก็เป็น barrier นะครับ4วินะครับ เพิ่มความแม่นยำและเพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ 30%นะครับ skill นี้นะครับ buff หน้าป้อมก็คือเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ สำหรับ ID เริ่มแรกนะครับไซส์จะดีมากๆนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับ skill ต่อมานะครับเป็นทะลุอมตะสร้างความเสียหายนะครับ 3,300% นะครับ แล้วก็เปลี่ยนศัตรูนะครับกลายเป็นตัวโน้ตนะครับ ก็เป็นแบบ skill สาบนะครับ ก็น่าใช้งานมากนะครับ ถือว่าเอาไปใช้ก็ใช้ได้ดีนะครับ ความสามารถก็เป็นสร้างร่างโคลนนะครับ ดีมากนะครับ แล้วความสามารถขั้น 9 ดาวนะครับ ก็ เหมือนตัวเอามาฟาร์มเลยนะครับนี่ครับ มีกันนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนตัวฟาร์มนะครับ แต่ว่าเอาไปตี PVP นะครับ มือใหม่เริ่มแรกใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับตัวแบบนี้นะครับ ก็ตัวน้องนะครับ ดูเหมือนว่าการโจมตีจะช้านะครับ แต่แอนิเมชันต่างๆนะครับสำหรับการออก skill ถือว่าดีมากนะครับ ไปลองกันเลยนะครับ ก็ด่านนี้นะครับ ลอง ช่วงแรกก่อนนะครับ นี่นะครับ เปิดมาก็ buff หน้าป้อมนะครับ skill ดูสวยงามนะครับนี่ครับ buff หน้าป้อมนะครับ แล้วก็ ถ้าปล่อย damage นะครับเพียบไปนะครับ damage ทั่วไปนะครับ ถ้า skill นะครับ นี่ครับกลายเป็นตัวโน้ตไปนะครับ โดนสาบนะครับ7วินะครับ กลับมาเหมือนเดิมก็ ไม่เป็นไรนะครับดูนะครับ ความเร็ว2เท่านะครับ ก็ถือว่าตัวน้องปล่อยออกมาได้เร็วนะครับ เร็วจริงๆครับ ชนะได้สบายๆนะครับเดี๋ยว ไปลุยด่านระดับที่หนักๆกว่านี้หน่อยนะครับ เอาสัก406ดู จะไหวไหมนะครับดูนะครับแอนิเมชันเร็วมาก นี่นะครับ damage มีนะครับ damage หนักนะครับ ไม่ได้เบาๆนะครับ ตัวแบบนี้นะครับ damage มันหนักนะครับ นี่แค่เลเวล140นะครับ เป็น hyper แล้วก็เป็น ultra อย่างละตัวนะครับนี่ครับ damage หนักแรงนะครับ เป็นธาตุไฟด้วย นี่นะครับชนะสบายนะครับ ลองระดับด่านยากดูนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ว่าขอไปลุยด่านยากหน่อย เอาด่านยากเอาระดับเริ่มแรกนะครับ เพราะว่ามีแค่ตัวน้องนะครับ ปั๊บออกมานะครับ บัฟอมตะกันก่อน นี่นะครับ สาบกลายเป็นโน้ตนะครับ น่าจะไม่มีตัวชนน่าจะเอาไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มตัวชนให้น้องหน่อย ตัวไหนชนแบบธรรมดาธรรมดาให้น้องนะครับ ขอเลเวล <coughs> ตัวอะไรดีอาดัมไปนะครับ ถ้ามีตัวชนน้องจะทำ damage ได้ดีขนาดไหนนะครับ เรียบร้อยครับ สบายนะครับ แบบนี้ตี PVP ก็น่าจะได้นะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณลีกแพทน่าจะได้นะครับ แพท1 2 3นี่น่าจะพอเอามาเล่นได้นะครับ ตัวน้องใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็มาสรุปคร่าวๆนะครับ น้องใช้งานได้ดีนะครับ แต่ไม่ได้เก่งจนโอเวอร์นะครับ ไม่ใช่ตัวที่แบกๆนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ อยู่ในระดับเก่งของตัวฟรีนะครับ ถ้าเป็นตัวฟรีน้องน่าจะประมาณเบอร์1ได้นะครับ การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ดีหมดนะครับ แต่ว่าขอดูระยะหน่อย ระยะโจมตีพอได้นะครับ damage มีนะครับ ป่วนได้มี barrier ถือว่าน้องครบเครื่องมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่มีตัว damage ไฟนะครับเอาน้องมาปั้นได้ ถ้ามีก็ได้ปั้นน้องเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า น่าจะได้ทำเป็น 9 ดาวนะครับ เพราะว่า มันต่างจากตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะแจกมาเยอะนะครับ เราต้องได้ทำเป็น 9 ดาวนะครับ อย่างน้อยก็ P100 เป็นอย่างต่ำนะครับ ก็ดูน้องหน่อย อ๋อ ให้ปกตินะครับ น่าจะหมดทรัพยากรเยอะนะครับ แต่ว่าผมทำได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ